เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ บรรยากาศฟินๆ ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับทำเลดีด้วยครับ หลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับ สามห้องนอนนะครับ มีหนึ่งห้องน้ำ ห้องน้ำมีแยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับ มีหนึ่งห้องครัวครับ บรรยากาศรอบบ้านครับเป็นสวนนะครับ เป็นสไตล์สวน ไม่ไกลชุมชนไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวไม่ร้าง พื้นที่ก็กว้างขวางนะครับ เนื้อที่ถึงสองไร่เลยครับ ทำเลดีมากครับ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลอง แต่น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ที่สูงครับ ถมสูง ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลองครับ ฟินๆครับ ที่ทำเลแบบนี้หายากครับ ติดถนนติดคลองนี่นะครับ มีแอร์ให้สองเครื่องนะครับ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังสำรองน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่นครับ มีสวนหลังบ้านเลยครับ มีสระเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ ไปทำเกษตรผสมผสานโคกหนองนากันได้ครับ ห่างจากถนนเส้นหลักไม่ไกลนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆกันนะครับ หลังนี้อยู่ห่างจากถนนสายเอเชียแค่ประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเอง ถนนสายเส้นพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับ ช่วงพิษณุโลกนครสวรรค์ครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่อำเภอโพธิ์ทะเลนะครับ จังหวัดพิจิตร ห่างสายเอเชียแค่ห้ากิโล ห่างจากตัวนครสวรรค์แค่สามสิบกิโลนะครับ ก็ลงมาด้านล่างนะครับ ใกล้กทมครับ เดินทางสะดวกสบายครับ ใกล้ถนนเส้นหลักเลย ราคาเปิดมาที่ สองล้านสองแสนบาทนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลาง มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ก็มาชี้เป้าให้ได้เลือกกัน ยังไงก็ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้นะครับ ไม่ต้องผ่านคนกลางครับ สวยๆคุ้มๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ